วันนี้เรามีเมนูใหม่อร่อยๆมาฝากกับทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดพริกแกงปลาทูทอด ผัดเสร็จใหม่ๆร้อนๆหอมๆครับผม หน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะครับ วัตถุดิบน้อยไม่ยุ่งยาก ใครๆก็ทำให้ออกมาน่าทานแบบนี้ได้ วันนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ อันดับแรกครับ เรามาทอดปลาทูกันก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนครับ เราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไป 1 ช้อนโต๊ะครับ คนให้แป้งละลายเข้ากับน้ำมันนะครับทำแบบนี้ครับ เวลาที่เราจะทอดปลาทูเนี่ย จะทำให้ปลาทูนั้นทอดง่ายออกมาชิ้นสวย ไม่ติดกระทะที่สำคัญน้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะครับ คนแป้งละลายเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปลาทูลงทอดได้เลยครับ วันนี้เราใช้ปลาทูนึ่งครับ 5 ตัว แกะก้างออกให้เรียบร้อยนะครับ แกะก้างซี่ก้างออกนะครับผมให้เป็นชิ้นสวยงามแบบนี้ก็ลงทอดได้เลยนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ยังได้ผลดีเหมือนเดิมนะครับ ทอดง่ายมากๆครับ เอาละครับ ทอดพอปลาทูเหลืองนะครับ ทั้งสองด้านแล้วก็แบบนี้นะครับ สีใช้ได้แล้วครับผม จากนั้นเราก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะได้ปลาทูทอดชิ้นสวยๆเลยครับ ต่อไปก็มาลงมือผัดกันเลยครับ น้ำมันพืชใส่เล็กน้อยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ด 50 กรัมครับผม ใส่ลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนครับ ผัดพริกแกงหอมแล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ ประมาณ 250 มิลลิลิตรนะครับผม ใส่กระชายซอยลงไป 1 หยิบมือนะครับ หรือว่าใส่ตามชอบของแต่ละท่านก็ได้นะครับ ผัดให้กระชายสุกนะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงครับผม เป็นน้ำมันหอยครับ ประมาณ 1 ช้อนครับ น้ำปลาเล็กน้อยครับผม ประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นผงชูรสสักปลายช้อนนิดหน่อยครับผม ใครไม่ชอบไม่ทานจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผัดพริกแกงให้เข้มข้นเลยนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปสัก 4 ฝักนะครับผมเพื่อเพิ่มสีสันด้วยแล้วก็คุณค่าทางอาหารด้วยนะครับ จะได้มีปลา มีผัก มีกระชายครบนะครับ ผัดน้ำซอสเข้มข้นแล้วก็ใส่ปลาทูทอดลงไปผัดได้เลยครับ อย่าลืมใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยครับ ประมาณสัก 5 ใบนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบกระเพราสัก 1 กำมือนะครับผม พริกชี้ฟ้าเขียวแดงครับ หั่นแฉลบครับผม สีแดง 1 เม็ด สีเขียว 1 เม็ดนะครับ หรือว่าใส่ตามชอบของแต่ละท่านก็ได้นะครับ ใส่เครื่องครบทุกอย่างแล้วก็ผัดต่ออีกครั้งไม่ต้องนานนะครับ ก็จะได้ผัดพริกแกงปลาทูทอดแบบสวยๆหอมๆครับ ทานกับข้าวสวยนะครับผมอร่อยมากครับผมบอกเลยครับ รสชาติเข้มข้นครับผม จัดใส่จานแบบร้อนๆเลยครับ เสร็จใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม อย่าลืมนะครับ ใครชอบเมนูง่ายๆ อร่อยแบบนี้นะครับ ก็ลองไปทำทานดูได้นะครับผมชอบรสชาติใดเป็นพิเศษ ก็ปรุงตามใจเราได้เลยนะครับ วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ